นึงอ่ะทุกคนเราไปดูมาแล้วก็คือ
สวัสดีครับ
ก็คือคอมเมนต์นึงอ่ะ
คลิปที่สองเลยนะ
เขาชื่ออะไรอ่ะทุกคนเราจำไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าขอสีประจำวันเกิดของเขาอ่ะเขาบอกว่าวันอังคาร
อืม ใช่
สีชมพูมาเลยทุกคนเราเกิดวันอังคา
ผ่าน
ร
ผมกับพลอยเกิดวันเดียวนะ
พี่เคนก็เกิดวันอังคารเราต้องมาทำสีเดียวกันแล้ว
แต่ผมเกิดก่อนสองเดือน
ใช่ทุกคนก็คือแบบเนาะก็คือคนไหนอ่ะเราไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องเนี่ยก็คือเราอาจจะไปเจอคนนั้นก็คือเรากำลังเลื่อนหาคอมเมนต์อยู่อ่ะมันก็มีหลายคอมเมนต์แต่ว่าอืมแต่ว่ามันไม่มีใครแบบ
จริงเหรอ แล้วผมมีแค่สองสามคนเมนเองทุกคน
คอมเมนต์อ่ะ ก็คือมันไม่มีใครคอมเมนต์
ช่วยเมนมาหน่อยนะ
ทุกคนมันมีคอมเมนต์แค่ประมาณห้าหรือสิบคนนี่แหละก็คือแบบมันไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์ไงก็คือไม่ตรงวันเราเลยแต่มีอยู่คนนึงอ่ะเขาชื่ออะไรชื่อรุ้งป่ะเออใช่ใช่ชื่อรุ้งก็คือแบบ
อ่าป้อนป้อนป้อน
เขามาพิมพ์ว่าวันอังคารใช่ปะเราก็คือได้ไปเลยได้ไปเลยมาเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันนะคะทุกคนเราก็จะเอาวิปครีมออกมาเพราะว่า
นี่กินเบอร์เกอร์
มันหยิบยากวิปครีมออกมาแต่เราไม่เอาออกมาหมดนะเอาแผ่นอะคริลิกอันไหนดีอะพี่แคนเอาหัวมาให้แล้วแต่ใช้หัวเดิมตลอดนะเดี๋ยวพี่แคนไปตัก
มันจะออกมาเป็นสีสวย
ไปตักน้ำใส่นี่มาหน่อยตักน้ำใส่นี่น้ำนู่นน้ำนี่ไม่ได้น้ำนู่น่
น้ำอะไร น้ำ นี นี่พี่เจออีกอันหนึ่งแล้วพลอย
อืมโอเคพี่แคนอีกอันหนึ่ง
ตอนนี้ธงชาติไทยขึ้นแล้ว
เราต้องเอาสีชมพูนะทุกคนก็คือจะมีสีอื่นมาปนก็ได้
นี่
เดี๋ยวเออเอาสีตามใจดีกว่าเอาสีประจำวันเกิดของทุกคนหรือว่าเออเราไปได้วันเกิดลืมพี่คันเกิดวันอะไรอะ
มาเลือกเลย อังคาร
อืมเอาสีที่ชอบดีกว่าแต่เราจะเอาสีตามวันเกิดนะทุกคนพี่คันจะเอาสีตามวันเกิดหรือเปล่าอุ้ยนี่ทุกคนเป็นแผ่นอะคริลิกสีชมพู
พี่ชอบสีฟ้า พลอยเขาบอกว่าสีฟ้ากับสีชมพูเป็นคู่แข่งกันเพราะว่าเพื่อนพี่อยู่สีฟ้าและพี่อยู่สีชมพู
ต้องเป็นคู่แข่งกันเหรอ
เพื่อนสนิทพี่ชื่อนโมแล้วคนที่ผมบอกเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เราขอเลือกเป็นแผ่นอะคริลิกสีฟ้านะ
ทีอันนั้นทีอยู่สีเหลืองไม่ได้เป็นคู่แข่ง
เพราะว่า เราจะมาทำกันเลยโอ้ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้อยากเห็นอยากทำมากตอนนี้พี่แคนเริ่มหรือยังเอาแผ่นอะคริลิกสี
นโม โคตรเสียดายอ่ะ ไปเอาอะไรพี่
มีอ่ะอ่ะ
พี่เอาสีขาวไปแล้วไปเอาสีอะไร
พี่เอาไปแล้วเหรอ
พี่เอาสีขาว
เราสีฟ้า สีขาวก็สีขาว เฮ้ยอยู่สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน
พี่จะเริ่มจากแผ่นเล็กๆเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากลองมือ
ทุกคนเราจะเป็นอันนี้นะคะทุกคน รู้สึกแบบ
ผมเอาวันนี้เลย
ทุกคนเราจะบีบไว้ครีมข้างหน้าแล้วก็ค่อยไปติดติ๊กเกอร์ข้างหลัง
ชมพูก่อน
หรือว่าติดก่อนโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาบีบกันเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะทุกคน
แต่เราจะไม่ติดทับๆกันนะ
ไม่ใช่
เพราะตอนนั้นพลอยติดทับๆกัน
เพราะว่าเราจะไม่ใช้เยอะนะคะทุกคน
ว้าว
อ๋อ ไม่ติด
เฮ้ยเอาอันไหน เอาอันไหน ไปใช้สีอะไรนะ ม่วง
ชมพูหรือม่วงนี่แหละ
ไปใช้สีม่วงพี่ใช้สีชมพู
ก็มันคล้ายกันดีอ่ะ
ยุ่งพี่มันไม่ยอมติดอะพลอย
เป็นคือกลัวมันหมดอ่ะมันหลอดเล็กๆเอง พอเราทำเสร็จหรือว่าเราจะไปเปลี่ยนสีอื่น ให้เราทำยังไงรู้ไหม ไปล้าง ล้างอ่ะ มาล้างมือนะคะทุกคน ล้างเข้าไปเลยเข้าไปเลย
สามดวงดาว
สามดวงดาวเหรอพี่แคนทำเก่งจังอ่ะ หนูได้แค่เส้นแบบนี้ทุกคนเราทำไม่เก่งเหมือนเขาเราก็ต้องพยายามนะคะทุกคน
อุ้ยพี่ทำให้เก่งตอนนั้นพลอยทำเป็น ตั้งหลายอันอู้ พี่ทำแค่นู้นเองพี่ทำแค่สองอัน เออปัดเอ้า ไปแอบมาทำอะไรนะพลอยมาล้างมือ ไม่ได้มาล้างมือ
ล้างหลอดนี่แหละ พี่แคนนี่เราสามารถใช้ไอ้นี้ล้างได้
ไม่ต้องเอาสวยเดี๋ยวเราก็เอาของตกแต่งมาทับอยู่ดีใช่ไหมแพร
อืมไม่ต้องเอาสวยแล้วก็เอาของตกแต่งมาทับ ไม่ต้องสวยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็เอาของตกแต่งมาทับอยู่ดีเลย จะเอาสวยไปทำไม ยังไงสวยไปก็ไม่ได้ผลประโยชน์แต่ว่าเดี๋ยวเราทำอีกอันนึงจะทำให้ใครรู้ไหมเราจะทำให้พ่อ ที่แคนท่อทำไปแขน กุญแจรถใช่ไหม มีกุญแจรถอะ
อืมก็ได้นะ
ใส่กุญแจแล้วเราก็จะขึ้นมาทำที่มือเราเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบมันอะไรอ่ะมันตื่นเต้นมาก โอ้โห จะทำเป็นหัวใจ กลับได้เป็น งูเงี้ยวซะงั้น
อุ้ยไม่ติดทุกคนดูเนี่ยมันติดอยู่หัวเนี่ยทุกคนรอดูข้างหลังนะ
เฮ้ยสีสวยมากทุกคนเป็นสีชมพูปนกับขาวอ่ะทุกคน
นี่ทุกคนรอดูนะ
โคตรสวยอ่ะ
จากข้างบนก่อนนะทุกคนรอดูนะ นี่ ปั๊บ นี่
เราก็จะมีคนละช่องนะคะทุกคนของเราจะเป็นแท็บเลย
ไม่ติด
อ่ะทุกคนก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับของเรานะคะทุกคนอ่ะก็จะมีช่องว่างเราจะไม่ทำให้เต็มนะคะแล้วเราก็จะมาติด
โอ้โหพยานมือพี่
เล ซิ่งฮะ
พยานมือพี่
โอเคขอโทษจ้า เราจะมาติดโบอันใหญ่โบ Barbie girl
วิพลอยโคตรสวยเลยแบบเป็นเก๋ ๆทำไมพี่ไม่อยากทำตั้งแต่แรก
I'm a Barbie girl แต่อย่าติดเยอะนะติดได้ประมาณสามอัน แต่สองก็ได้นะเพราะว่ามันดี สองอะดีนะ อืมหนูไม่เอาหนูจะเอาอันนี้ อันนี้
พลอยช่วยด้วยบิดให้หน่อยพี่บิดไม่ได้
บิดบิดเองสิไหนบิดแรงเยอะนะผู้ชายอะ โอ้โห
โอ้ได้เลย
ทุกคนเอาสีขาวไว้ให้หน่อย คน ขาวนี่ลื่นนะคะทุกคน
ทุกคนนี่ผมกลายเป็นอย่างอื่นแล้ว
เราจะเอาสีอะไรดีเป็นประมาณสีชม
นี่ มันไม่ติดนี่มันูไม่ติด
พ ทุกคนรอบนี้เรามาในธีมสีชมพูหมดเลย ชมพูอ่านชมพูเข้มเอาหมด
จะลองแบบ ขอเป๊ะนิดนึงแล้วก็เอาหัว ปึ๊บปึ๊บ
ประมาณนี้โอเค
อู้ตกใจเหมือนขี้แตกเลยทุกคน
ประมาณนี้ แบบมันเหมือนอะไรอ่ะ ก็คือถ้าเราเทลงไปเลยมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะยากแต่อันนั้นจะไม่เทเลย หายาก เฮ้ย แห้งหรือยังอ่ะทุกคนก็คือเราจะไปติดสติกเกอร์ข้างหลัง กันเลย let's go
มันก็จะ
ไปกันเลย
อีกฝั่ง
ก็คือไม่ต้องจัดเรียงแล้วอันนี้ก็คือ
เทไปเลยทุกคน
เทไปเลยเทไปเลย ทุกคนเราก็ข้างหลังของเราก็จะเป็น
ล้างน้ำล้างน้ำ
แบบอะไรอะทุกคนเรียบเรียบ เฮ้ย
พี่ใช้ไอ้พี่ใช้มือหรือใช้อันนี้
อันไหนที่ติดไอ้เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้
พี่ใช้มือหรือใช้อะไร
ใช้มือ ทำไมหรอ
ใช้มือใช่ไหม
ทำไมหรอ
โอเค พี่จะได้ใช้เอามาเขี่ยเขี่ยใส่ข้างในไอ้เนี่ยมันไม่ยอมออกให้พี่ พี่รู้สึกโมโห
อ๋ออันตอนนั้นหนูใช้ไอ้ตะปู
หืม
ไอ้ตะปู
ดับเบิลที่พี่เจอตอนนั้นปะ
แล้วมันไปไหนไม่รู้ตอนนี้จำได้
ไม่เป็นไรพี่ใช้อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เขาบอกว่ากินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งเผือก
โอ้บอย ขี้แตก อู้ขี้แตกออกมา
ทุกคนพูดได้ไหมกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้ง
ยายกินน้ำลาย
ติดทั้งเหงือก ติดทั้งฟันโอ๊ยพูดไม่ได้ ยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำลายน้ำลาย
ทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนเรา ผมจะพูดว่า ยายกินน้ำยายใช่ไหม
ยายกินลำไย
ลำไย ผมแต่ว่า
น้ำยายยายไหลย้อย
มันเป็นแบบนี้ทุกคนรอดูนะยายกินลำไยน้ำลายลายไหลย้อยเห็นไหมทุกคน
ลายไหลร้อย
เห็นไหม มันเป็นแบบนี้
แล้วก็จะมาทำให้พ่อนะทุกคน
ยายกินลำไย
ก็คือจะเป็นตาม
น้ำลาย ยายไหลย้อยเขาพี่น้ำบอกว่าให้พูด
เรา ไหลย้อน
เบาๆ พูดช้าๆเดี๋ยวมันจะได้
ได้กินน้ำในน้ำในนอนไหลน้อย
อืมเราต้องทำความสะอาด
ได้กินตำใจน้ำตาได้ต่อย้อย
เราทำความสะอาดดีไหม
เราก็จะมาทำให้ใครรู้ไหม
ไม่เห็นดีเลย ตุกปุก
อืมเลี้ยงทำความสะอาดไม่ดี เดี๋ยวรอให้มันแห้ง กินได้กินน้ำใจน้ำลาย ไหลย้อย อุ๊ยอันนี้ทำความสะอาดได้ดีอ่ะ
อะไร
อย่างหนึ่ง
นั่นแหละ ที่พี่จะใช้แต่พอใช้อยู่เมื่อกี้
อืม
แต่ว่าพี่ว่าใช้เนี้ยดีปัดออกได้ดี
ใช้ได้ไหมเออ อุ้ยน้ำมันหก ค่อยๆนะ ขอช่วยหน่อยนะ โอ้โห
มันปัดทำความสะอาด
โอ้โหพี่แคน
มันขี้แตก
อันนี้ดีอ่ะ
แต่มันขี้แตกไปหน่อยนะ
คือมันสามารถหมุนได้
เฮ้ยทำไมมันไม่ออกเลยวะ
เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะแต่มันรกแม่บอกว่าต้องเก็บด้วย ก็สะอาดอยู่นะ
อืม
นี่ติดทั้ง
อืม
นี่แคนอันเนี้ยมาไว้ นี่ส่วนพวกเนี้ยเดี๋ยวเก็บ
น้ำกินนะแต่ว่าอันเนี้ย
น้ำกินเหรออืมช่างเถอะ เดี๋ยวเราอย่าเผลอกินเข้าไปนะ ไม่งั้น <gasps> ทุกคนเราก็จะมาทำให้พ่อเรานั่นเองนะ
อยู่ดีไผ่มายศตุ๊ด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 เรียบร้อยไผ่
เราก็ทำให้พ่อเรานั่นเองนะคะทุกคน
ช็อก
เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีธรรมชาตินะคะทุกคน เราก็จะทำไปให้พ่อเพราะพ่อเราจะต้องไปทำงานงานงาน ก็จะ งานก็ ที่นี่แค่ไหนที่ไหน เริ่มกันเลย ก็เรามันเก่งอ่ะ
ไม่กลัวครับตั้ง ไอวอครับ ไม่กลัวครับตั้งไอวอยิงปืนครับ
โอ้โหก็คือ พี่แคนพี่แปะเขาท้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
พี่แปะ
เขาชื่ออะไรบอกมา
เขายังไม่บอกชื่อแต่เขาท้า
จอก
เขาบอกว่าเขาแดงแดง
ชอบผมอยากเจอครับแรงบน
ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็คือดีนะคะพี่แป๊ะ
โกเสียกเจอโกเสียกเจอแรงแดงอยู่ไหนโกเสียกเจอ
พี่แคนอย่าไปท้าเขานะ
อ้าว
โอ้โหพี่แคนตดดัง
โอ้ยผมเพิ่งความลงอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามทำโทษ
เอ อเออมันไม่สวยเลย
ก็พี่แคนบีบเยอะเกินไปแต่หนูบอกว่าพี่แคนแต่หนูบอกว่าเอามาก็คือห้ามใช้เยอะเกินไง
แต่มันเหมือนภูเขานะ ใช่ไหมทุกคนมันสวยเหมือนภูเขา นี่อ่ะทุกคนเห็นไหมเหมือนภูเขา
สำลีสำลีสำลี สำลีสำลีสำลี สำลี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  เอามาให้แล้วพี่แคน
เมื่อกี้พอไม่เห็นใช่ไหม
เห็น อุ้ยพี่แคนเขาขี้ออกมา
อืม อืม
เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เขาด้วยค่ะ
นี่ทุกคนเราจะใช้ลูกปัด
ทุกคนขี้กินไอติมไหมทุกคน
อือหือ
พี่แคนรู้ไหม ทำไมเราถึงไม่ล้างน้ำ
เราจะตั้งให้ตก
เรามาถึงขยะ กินมัน ติดทั้งถ้วยติดทั้งถ้วย พี่แคนขี้หูพี่แคน ขี้หูสกปรก ไปกันเลย ทุกคนก็คืออ่ะเออเออ อยู่ไหนนะของหนู ของหนูอยู่ไหนแล้ว อย่านะ
นี่ทุกคน
อย่าทับนะ
อยู่ข้างพลอย
ข้างๆแต่อีกอันนึง โอ้ย
นี่ทุกคนดูข้างล่างเราให้ดูข้างล่างแต่ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นนะ
ใจหาย ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นสีสันไง อุ้ยสีเขียวนี่ก็อย่าใช้เยอะนะเพราะว่าวิปครีมมันยิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่ ทั้งฟัน กินมันพี่แคนมันสีเหมือนพื้นไง
อะไร
ใช่ของ
นี่ทุกคนเอาไหม ไม่เอาหรอกเอา นี่ทุกคนเราใช้ปลาหมึกตัวเล็กที่สุดแล้วเราใช้ให้มัน อันเดียว
ว่ายน้ำ
น้องอยู่ในป่าลึก ใช้อันเดียวนี่ไอ้น้องกระต่ายแต่เราไม่เอาเพราะ
ไหนอะที่หมุนหู
อันเดียว
ขอหน่อย
นู่นของพี่อยู่นู่น พี่ยังไม่ใช้เลย
เอามาให้หน่อย
อืม
โอ้ย นี่ก็จะเอามาทำไมเนี่ยเอาน้ำอ่ะมาฝั่งนี้
เรื่องมาก
อุ้ยมันจะหกใส่เทปลีด
เรื่องมาก อุ้ยหกไปเลยเรื่องมากดี
อือหือ
เอาที่ปั่นหูพี่มา
เดี๋ยวเดียว แค่นี้เอง เฮ้ยพี่คันดูว่าดูท่าไม่ดีแล้วตรงเนี้ยดูท่าไม่ดีแล้ว
อะไร ทำไม
ท่าไม่ดี เออเออเต็มเต็ม
อะไร
ท่าไม่ดีครับไฟไปไกลๆค่ะ เต็มเต็มเลยของเรา
ทุกคนขี้
เต็มเต็ม
แปะแปะแปะ
มาอยู่ตรงกลางค่ะ อย่าเต็มอีกนะไม่งั้นอ้ว เชื่อล้นเชื่อ กินทั้งวันกินทั้งวัน ติดทั้งเปลือกติดทั้งฟันเขาจะบอกว่าเอาน้ำมาทำพื้น
ทำความสะอาด
วันเกิดเราจะติดป้าย ห้าเป็น ป้ายที่แคนป้ายนี้มันควรอยู่ตรงนี้ไหม คือสีชมพูอะพิงค์มาเลย ควรอยู่ตรงนั้นไหมไม่ได้จ้ะ
ของพี่เสร็จแล้ว
เธอต้องมาอยู่ตรงนี้จ้ะ
พี่เสร็จแล้ว พังทิ้ง ล้อเล่นล้อเล่นนะทุกคน
เสร็จแล้วจะปาทิ้งโอ้โห ไม่ได้นะถ้าปาทิ้งอ่ะ
สติ๊กเกอร์เลย
ต้องหา
ที่ควรใช้
เอาเป็นรูปนี้กันแล้วกัน
ของพี่มันยังไม่แห้งอ่ะ
ยังไม่แห้งก็มาตากพัดลมดิ นี่พี่แคนหน้าตาเหมือนพ่อหนูดิ เหมือนไหมเหมือนพ่อหนูเป๊ะๆเลยใช่ไหม
แต่ผมไม่เหมือน
อืมผมอะไม่เหมือน กินมันติดเหงือกกินเปลือกติดฟันกินทั้งวันกินทั้งเหงือก กินทั้งเปลือกติดทั้งฟัน เปลือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือก กินทั้งเปลือกติดทั้งฟัน คัน อันนี้ทำไปแขวน รถไม่ได้นะป้ายก็พิงค์แต่ตัวก็คือผี
ไง
ป้ายพิงตัวผี ขอป้ายก็พิงตัวก็ผี
พอเอาพี่ว่าเอาป้ายเก็บไว้ดีกว่านะเพราะป้ายมันอาจจะมีอันเดียว
อืม อือฮึ ป้ายมันน่าจะมีอันเดียวนะ โอ้ว้าว อยากติดทั้งเผือกติดทั้งฟัน ขอกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันติดทั้งมันติดทั้ง
ทุกคน ของพลอยสิบเก้าของเราสิบแปด
โอ้โหของพี่คานสิบแปดเพราะว่าพี่คานทำหลังเราไง
ของพี่สิบเก้า
ว่างั้น สิบเก้าถ้ายี่สิบนี่ก็คือ
ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เราเห็นทั้งของพลอย แล้วก็เห็นของ ของตัวเองด้วย นี่ดูของพลอยสิบเก้าทุกคน เนี่ยสิบเก้า
มาวัดได้เลยว่าช่องนี้ช่องเดียวกัน
ขั้นดังก็ดังไปด้วยกัน
มาถ่ายอะไรเหมือนกัน
เฮ้ย ไปพร้อมกัน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ทุกคนนี่นะทุกคน
เอาดีนะ
ก็คือแบบ
ของพี่อยู่ใกล้เคียงกับพลอยเลย
สีตายตากพัดลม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  เราจะเก็บแล้วนะคะทุกคนไปกันเลยเริ่มเก็บกันเลย
แล้วก็คลิปพลอยก็จะจบที่นี้
ก็คือเอาใส่ ไปเลย
ใช่ไหม
ใส่เลยยังมีอะไรขาดเหลือหรือเปล่ายังมีอะไรขาดเหลือหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
คลิปพลอยจะจบเหรอ
ไม่มีก็จะกรีดแล้วนะเออแต่ตอนแรกมันก็ดูเยอะนะทำไมตอนนี้
อ้าวของพลอยแห้งเหรอ อ๋อตกใจ
ยังไม่แห้ง ปกติตอนแรกมันก็ดูเยอะไม่ใช่หรอ
ค่อย
พอตอนนี้
ปิดคลิปเลยไหมแล้วเราก็
ทุกคน
ค่อยมาถ่ายอีกตอนเย็น
ตอนนี้ก็ได้นะ ว่าอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาหน้ามาหน่อย